นั่นแหละมองเลยเนี่ย
ประดมนั่นเห็นไหมน่ะ
โอ้แต่ตอนนี้มันนาๆลงมาหาแล้ว
โอ้ยสาธุสาธุ
ผมไม่เห็นนะ
ยังไงธูปนางรำตอนนั้นนะ
ครับนี่นี่หลักฐาน
ธูปนางรำจ้ะ
โอ้ ได้สักบาทงวดที่แล้ว
สองแสน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลครับตอนนี้เราอยู่กับนางรำดงเฮงซึ่งท่านนี้นะครับมาเป็นครั้งที่สามแล้วมารำให้ปู่ข้างใน หลังจากที่ได้เจ็ดแปด แล้วก็ สองห้าห้าสองครับ รำมารำอยู่ด้านนอกครับโอ้เราเสียดายเพราะเราอยู่แต่ด้านในเนาะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเอาตัวเลขในงวดวันที่ หนึ่งเออสิบหกธันวานี้กับคุณพี่ดวงเฮงเนาะ เป็นนางรำแล้วเป็นมีเป็นองค์ด้วยนะครับเนี่ย ท่านมีองค์ด้วยนะ จะได้เลขอะไร แล้วถูกกี่บาทเดี๋ยวไปดูกันในคลิปครับ ได้โชคได้โชค
เบิกกล้องกัน
มองกล้องอย่ามองคนถ่าย หนึ่งสอง เอาไหม หนึ่งสองสามสามไปมัน อ่านี่นี่
เอา
เป็นยังไงถึงได้มาลำอีกนี่
ค่ะ ประดม
โชคดีคนโชคดี
เออ โอ
โชคดี
ปู่ให้โชคปู่ให้โชคค่ะโชค
้โชคใหญ่เลยล่ะค่ะ
เนี่ย
ดี
โชคดีโชคดีได้ตัวไหนได้ตัวไหน
จ้ะ ไออะไรนะแปดสองห้า
แค่นี้ แปดสอง
แปดสองห้าที่มาจุดวันนั้นไง
อืม
ที่มาจุด วันนั้น
เฮงเฮงปังปังๆค่ะ
แปดสองห้าเป็นงวดที่สองมารอบ
ต้องกลับมาอีก
งวดที่สอง
นี้เป็นงวดที่สาม
งวดที่สามได้ได้เลขยังนี่ จุดไว้ยัง
ได้อยู่ค่ะได้แล้วอยู่ข้างนอกจุดไว้ข้างนอก
จุดไว้ยัง จุดไว้ได้เลขอะไร
หก เอสี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ด
จ้ะสี่หกเจ็ด
ลำเสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยค่ะ
เสร็จเรียบร้อย
โอ้
รำอยู่
ค่ะ
เสียดายเนาะไม่ได้ไปถ่ายตอนลำเนาะ
ข้างนอก ค่ะ
ลำให้ดูสักหน่อยไปเลยตรงนี้
ไอเจ้าหน้าที่ไม่ให้รำข้างในบอกให้รำข้างนอก
ลำได้แต่ไม่ต้องเปิดเพลง
ไม่เป็นไรค่ะรำมาแล้วเนาะเดี๋ยวโอกาสหน้าได้มารำอีกจ้ะโอกาสหน้าได้มารำอีก
<laughs> โอเคโอเค เลขที่ได้มาคือ
สี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ด
เลขธูป
เลขทูป
เลขธูปปู่จ้ะ
สี่หกเจ็ดนะครับ
จ้ะ
สองวันนะสิหา
ไทยนี่
สิหาสองวัน
สามงวดสามงวดนี่งวดที่สามที่มาไหว้ปู่มาขอพรปู่
อืม
ปู่ก็ให้อยู่นะ
ให้อยู่นี่
ค่ะปู่ก็เมตตาลูกหลานอยู่นะ
อืม
ทุกทีที่มา
ครับ
ค่ะ
สามงวดแล้วนะนี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับ <laughs>
นี่งวดที่สาม
วันที่สาม
จ้ะ
เอาลืมอีกละเลขอะไรเลขอะไรนะ
ลุ้นต่อลุ้นต่อลุ้นต่อ
เลขอะไรนะครับ
สี่หกเจ็ดค่ะ
สี่หกเจ็ดสี่หกเจ็ด โอ้เสียดายเนาะไม่ได้ดูตอนลำขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะจำได้อยู่
จำได้เยอะเนาะ
ใช่เดินสวนทางกันจำได้อยู่
ครับโอ้เสียดาย อืม เลขทูบสี่หกเจ็ดนะครับ
ค่ะ
ไปยังนอกงูนี่
บาทจะอยู่ตรง
โอ้ย
เออเออเอาเอา
เฮ็ดแต่มัน
คน
วนนี่แต่คนลงน้ำเถอะบุ
คนมีองค์นั่นนะ
เพิ่นก็ขาตะละ
หนึ่งสองหนึ่งสอง โอ้สวยเลยวันนี้
สละอยู่หม้องใดละอ้าย
วันนี้ไหนดู
ไหนไปดูงูกับพี่ครับ
ดูปูดูปู
มองเข้ามาด้วยเห็นไหมเห็นไหม
สาธุ
ท่านมองหัวลงมาน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มองเราด้วยนะประดงซุ่ม
นั่นแหละมองเลยเนี่ย
โอ
ด้วยประดงนั่นเห็นไหมน่ะ
โอ้แต่ตอน้นี้มันนั่นน่ะลงมาหาแล้ว
โอ้ยสาธุสาธุ
ผมไม่เห็นนะ
เห็นดิ
ลูกมาขอพรขอทรัพย์ขอโชค
ผมนี่แหละไม่เห็นน่ะ
ดู
ไหน
เมืองบาดาลเด้อ
ดูใบไม้ขยับตรงที่ ไม้ไผ่ยาวขึ้นไปเนี่ย
เจ้าปู่เจ้าย่า
ไม่ไปเขียวๆนี่เหรอ
ลูกมาร่ำถวายแล้วก็ขอให้
ไอ้ดำๆเออนั่นแหละตรงเขียวๆนั่นแหละ
ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองเด้อหายเจ็บไข้เจ็บป่วย ให้ช่วงให้เศร้า ให้มีทรัพย์มีโชค
ไม่เห็นจอย
ผมตาไม่ค่อยดี
เห็นแต่หัวกับตัวเนี่ยหนึ่งกี่
ว่าเพิ่นยังโผล่มาเบิ่งเฮาอยู่หันอยู่ไสล่ะ
ตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผม
อยู่ไสแล้วบัดนี้
ไปแล้วเห็นแค่นั้นแหละมั้ง
สาธุสาธุ
มา
แกอยู่ทางนั้นแหละแกต้องอยู่ทางนั้นแหละ
มามามาเห็น
โอ้โอ้โอ้
อืม
มาเห็น
เห็นแล้วล่ะ
มาให้เห็นแล้ว บอกว่าอยากให้เห็นก็มาให้เห็น
อยู่ปีเหรอสิกลับแล้วบ่เห็นจังไดลูกจะมาอีกอยู่
ลูกสิมาอีกอยู่เด้
ลูกจะมาอีกอยู่
อ ลูกมีโชคอีก งวดต่อๆไปลูกก็จะมาร่ำถวายปู่ย่า
เห็นแต่เรื่องๆค่ะ เห็นแล้วมันอุ่นๆอยู่หรอคะ นี่ไง นางรำที่มารำตอนนั้นนะ
โอ้
จำได้เนาะ
ใช่ป่ะ
แล้วนางเดี๋ยวนะ ยังไงทูบนางรำตอนนั้นนะ
ครับนี่นี่หลักฐาน
ทูบนางรำ
โอ
จ้ะ
เต็มเต็มเลยอ่ะใช่ไหม
้สอง
จ้ะ
ห้าห้าสอง
ที่จริงอ่ะแปดกับสามมันตัวเดียวกันอยู่แล้วอ่ะ
อืม
นี่แหละได้ตัวนี้แหละ
ผมว่าอยู่น่าจะเป็น
ก็เลยมา รำถวายปู่ท่านอีก อืม
งวดนี้ก็ได้มาแล้วมีถ่ายถ่ายไว้ยัง
อันนี้
เจ็ด
ถ่ายอยู่ค่ะ
นี่นี่งวดนี้ใช่ไหม
อันนี้เป็นงวดแปดเจ็ดที่ออก
อันนี้งวดแปดเจ็ดงวดแปดเจ็ด
งวดแปดเจ็ด
สองงวดแล้ว
อืม อืม เพราะว่ามันมีงวดหนึ่งที่ไม่ได้มาเพราะว่าปรับปรุงไง
ครับ อืมอืมอืม
อืม มาอยู่นี่นี่งวดแรก
ครับ
นี่
แล้วงวดนี้ก็คือ
งวดที่สาม
นี่งวดงวดที่สาม
จ้ะ ขอพรปู่ท่านเผื่อปู่ท่านเมตตาเราเมตตาอยู่แล้วแหละ ลูกจะได้มา หาปู่ท่านอีก
ไหนวันนี้ถ่ายถ่ายไว้ยัง
เดี๋ยวนะคะ
ถ่ายเลขไว้ยัง
ถ่ายไว้อยู่
ขอดูหน่อยครับ เลขงวดที่เออสิบหกธันวานะครับ นี่ครับนี่ตามต่อตามต่อ
ให้เป็นแนวทางบารมีปู่
มามาถ่ายรูปนี่คือเสียนปูอยู่นี่ อันนั้นโทรศัพท์
นี่คืองวดวันที่สิบหกธันวาจะถึงนะครับกับ
ตรงอา
ค่ะ
อ่า
กร้าง อันนี้โทรศัพท์ของเจ้าของเนาะเดี๋ยว
นางรำ
ตัวไหนก็ตัวนั้นแหละ
ตัวไหนก็ตัวนั้นนะปูให้แล้วเนาะ
ตามปู่ท่านเป๊ะเลยปู่ไม่
อืม
เป๊ะเลย
ปู่ไม่เพี้ยนนะเป๊ะเลยตัวไหนคือตัวนั้น
ครับ สี่หกเจ็ดนะครับสวยงามมาก
โอ้จ้า
ตัวไหนตัว ตัวไหนตัวนั้นเลย จ้ะ ขออนุญาตค่ะ
ครับ นี่ตอนแรกก็มองไม่เห็นนะ พอเอ่อนางรำเขาอยากเห็นก็โผล่หัวมาเห็นนิดนึงครับ
บ่แม่น นั่งลงแม่นบ่
ฟังเรื่องสิลงน้ำเลยคน
โอ้
โอ้
ปู่เอ้ย
เอาลองถามปู่ดูงวดนี้จะออกไหมหก อะไรหกสี่เจ็ดใช่ไหม หกสี่เจ็ด สามงวดสองงวดติดงวดที่สามแล้วตามต่อครับ งวดนั้นหมา งวดนั้นมาองค์ก็ลงไม่ใช่ที่วันแรกที่ใส่ชุดเขียวมาเนาะ ที่ลำที่องค์ลงเนาะใช่ไหมใช่นั่นเนาะ
ใช่
อืม องค์ลงเนี่ย
แต่วันนี้สวย สวยยิ่งกว่าวันนั้นดิ
อืม
รำวันนี้สวยยิ่งกว่าวันนั้นแล้วก็
อืม
ขอสามเพลงแบบไม่สะดุด
นี่
เพลงไม่สะดุด วันวันนั้นยังเพลงสะดุด
ลำตรงที่เขาเตรียมให้นางรำมานี่ตรงนั้นนี่
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
โอ้เสียดายเนาะ
เจ้าหน้าที่เขาอนุญาต
อืม
ให้รำตรงนั้นได้ค่ะ
ตรงนั้นเลย
ก็เลยบอกขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะ ที่ให้ความสะดวก นางรำที่มารำถวายปู่ท่าน มาด้วยความศรัทธา
อืม
รำอิ่มอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญมากเลยค่ะ
อิ่มอกอิ่มใจเลย
มาด้วยความศรัทธา สมที่อยากจะมา ขนาดเพิ่งจะหายป่วยออกจากโรงพยาบาลนะก็ยังมามาแล้วก็คือมาได้ค่ะ
อืม
อิ่มใจจริงๆ บุญบารมีท่าน
แม่จะมาจากไหนกันครับ
จะได้เจอกันบ่อยอยู่
มาจากขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นเนอะ
ค่ะ ซัมซุง
อืม มาจากขอนแก่นเลยนะนี่
ค่ะ
รองเท้าอยู่ไหนล่ะ
ได้เจอเรื่อยๆอยู่จะได้มาเจอ
มาอีก อืม
เดี๋ยวจะมาเรื่อยอยู่ค่ะ
ชมทุก
ครับครับ
ทุกงวด
เดี๋ยวปู่ก็ให้ค่าน้ำมันน้ำมันมาแล้วเนาะงวดนี้ต้องได้ค่าน้ำมันแหละ
ปู่ให้เป็นปาฏิหาริย์เลยนะ
อืม
เราทำงานยังไม่ได้เท่านี้เลยนะ
เนาะ ได้สักบาทงวดที่แล้ว
สองแสน
ค่ะ
สองแสน
จ้ะ
ยอด
ล่างก็แสนหนึ่งบนก็แสนหนึ่ง
ทำงานก็ไม่ได้เท่ากับปู่ปู่เมตตาเรานะ
ล่างก็แสนบนก็แสนเพราะมันโอ้ อืม
ค่ะจะกลับแล้วค่ะ
ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
ลากลับ
กลับไป
สาธุ
กลับไปใน
แล้วเจอกันใหม่นะ
อืม
วันนี้ก็ได้สองล้านค่ะ
นี
ได้บ้านได้ที่ดินพร้อมวันนี้แล้วจะกลับ
่ โอเค
บ้านและที่ดิน
มาเหมือนเดิม
โอเค
โฉนด
แล้วเจอ
ครับ
พร้อมค่ะ
กันนะคะแล้วเจอกันสวัสดีค่ะ
อีกทีดิเลขอะไร
สี่หกเจ็ดค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สี่หกเจ็ดนะครับขอบคุณครับ มาเจอปู่ด้วยนะปู่ปู่ตัวใหญ่เริ่มเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับขอให้โชคดีด้วยครับเด้อ
ค่ะสาธุค่ะ สาธุค่ะ
คุณองค์เดินทางมาจากขอนแก่นนะครับเราก็เราก็ นึกหน้าท่านออกแต่ว่าจำไม่ได้ว่าท่าน องค์มาตั้งแต่ตอนชุดเขียวตั้งแต่เข้ามาลำด้านไหนได้นู้นนะครับเรามาตั้งแต่วันที่ก่อนวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี่แหละนะมาอีกครั้งนี้มาบอกเราว่า ได้สองแสนกับ สองห้าสองสองนะครับห้าสองสองสอง นะครับใครที่ได้โชคกับปู่ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นนางรำด้วยแล้วก็มารำถวายให้ปู่ เดินในตรงที่จุดที่เขาให้รำแต่เราอยู่ด้านในตลอดนะก็เลยไม่ได้เอาไปถ่ายก็ไม่เป็นไรครับนางรำก็จะอาจจะติดเสียงเพลง เราก็ได้แค่เอาตัวเลขเป็นแนวทางให้สำหรับงวดวันที่ สิบหกธันวานี้กับคนมีองค์ซึ่งรำได้สวยงามมากในงวดก่อนนั้น งวดวันที่สิบหกธันวานี้นะครับกับคนมีองค์จังหวัดขอนแก่นนะครับถูกสองแสนครับงวดนี้ได้นนๆไปแล้ว ทั้งบนทั้งล่าง ท่านใดที่อยากมีโชคอย่าง นางรำทั้งสองท่านเมื่อสักครู่นะก็อธิษฐานเอาครับ อธิษฐานผ่านหน้ากล้องเอาก็ได้นะ งวดนี้ งวดนี้นางรำที่มีองค์ก็ให้มาแล้วนะครับสี่หกเจ็ดนะครับ เราอาจจะบอกผิดไปนิดนึงนะครับสี่หกเจ็ดนะครับไม่ใช่หกสี่เจ็ด สี่หกเจ็ดนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับคลิปนี้ ขอให้ท่านโชคดีกับพญาเกกินัน ให้เหมือนกับทุกท่าน ที่ได้โชคไปแล้วนะท่านใดที่ยังไม่ได้โชคก็รุ้นกันต่อครับ ขอบคุณอีกครั้งครับนะเดี๋ยวไปดู บรรยากาศด้านนอกเผื่อแกจะรำอีกหรือยังไงเผื่อองค์จะลงนะเดี๋ยวไปดูด้านนอกกันเลยครับ ปลาท่านก็ไม่เห็นเนาะ เนี่ยปกติถ้าผมนั่งเงียบคนเดียวก็จะเห็นปลา บางอย่างเอ่อ บอกว่าไม่น่าจะใช่ปลาน่าจะเป็นบริวารปูนี่แหละ ตัวยาวมาสักเมตรหนึ่งนี่นะครับ ว่ายตัวดำๆว่ายไปว่ายมาเนี่ย ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดวันที่สิบหก ธันวานี้กับช่องรัชนีชาแนลทั้งเพจแล้วก็ YouTube ฝากกดติดตามด้วยนะเด้อเพื่อไม่พลาดเลขดังทั่วอาณาจักรไทยนะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ